ปิดไฟนำกันเท่าบัดนี้นี่มา
แปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งโชคดีปีใหม่ครับใช่ ใช่ มีความสุขมากมายเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านทุกทุกคนเข้าสู่ปีพุทธศักราชสองห้าหกแปดครับ มีความสุขมากมายในค่ำคืนนี้ครับดีมีแห้งครับอยู่ดีมีแห้งครับ ให้พี่น้องญาติเจ็บญาติจนมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ยิ่งใหญ่มากครับ
เย้
ใช่ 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 ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆครับอย่าเจ็บอย่าจนเหมือนหนีเหมือนสินกินอิ่มนอนอุ่นสุขไหนที่ว่าล้ำทำไหนที่ว่าเลิศพรไหนที่ประเสริฐจนเป็นของพี่น้องอยู่ในออนไลน์กับพี่น้องที่อยู่หน้างานในตอนนี้ครับ